ก็สงสัยครับว่าอาการไม่พึงประสงค์กับอาการแพ้จากวัคซีนเนี่ย จากวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยเหมือนกันหรือเปล่านะ ฮึไปดูกันเลยครับผม อาการไม่พึงประสงค์นะครับก็คืออาการที่พบได้หลังจากฉีดวัคซีนทุกชนิดนะฮะทุกชนิดนะฮะไม่ใช่แค่โควิด สิบเก้า นะครับทุกชนิดเลยนะครับผมอาจจะเกิดอาการไม่พึงประสงค์ได้เนาะส่วนใหญ่อาการจะไม่รุนแรงนะครับแล้วก็หายเองได้นะครับอ่าแล้วถ้าอาการไม่พึงประสงค์แบบทั่วไปล่ะมันจะเป็นสัญญาณว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยกำลังเริ่มทำงานเพื่อซ้อมต่อสู้กับเชื้อโรคนั่นเองนะครับ แล้วลักษณะอาการก็คือจะมีอาการอ่อนเพลียมีไข้หนาวสั่นปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดนะฮะและก็อาจจะมีอาการปวดหัวคลื่นไส้และอาเจียนนั่นเองนะครับส่วนใหญ่แล้วเนาะถ้าตามที่ในข้อมูลจากหมอพร้อมบอกว่าส่วนใหญ่หายเองใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับ ส่วนต่อไปครับ แล้วอาการไม่พึงประสงค์ที่ควรพบแพทย์โดยด่วนนะถ้าเป็นแบบนี้นะต้องให้ระวังด่วนๆเลยนะก็คือถ้าอาการมีไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศานะครับเจ็บหน้าอกหัวใจเต้นเร็วตื่นไม่สม่ำเสมอเวียนหัวชักแขนขาชาอ่อนแรงมีลมพิษปากบวมหน้าบวมหายใจลำบากคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องรุนแรงโอกาสเกิดน้อยนะแต่ถ้าเป็นควรรีบไปหาหมอหรือโทร หนึ่งสี่สองสอง หนึ่งหกหกเก้า ทันทีเลยนะครับผมนะอันนี้คือจากแอปหมอพร้อมบอกนะครับผมอ่ะอันนี้คือส่วนของอาการที่ไม่พึงประสงค์นะฮะที่เจอจะมีสองแบบนะก็คือจะเป็นส่วนของอ่า ที่พบได้ทั่วไปกับควรพบแพทย์นะครับผมนะนะสองเคสนะครับ อ่ะส่วนต่อไปนะเรามาดูอาการแพ้บ้างนะ อาการแพ้นะเขาบอกว่าคนทั่วไปเนี่ยมักเข้าใจผิดและเรียกอาการไม่พึงประสงค์หลังรับวัคซีนว่าอาการแพ้แต่ในทางการแพทย์อาการแพ้คืออะไรครับ อาการที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองต่อยาหรือวัคซีนมากกว่าปกตินะฮะเลยทำให้เกิดอาการแพ้ต่างๆและอาการแพ้ที่สำคัญคืออาการแพ้ชนิดแอนาฟิแล็กซิสนะที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันปล่อยสารฮิสตามีนนะทำให้เกิดอาการในระบบต่างๆของร่างกายแบบเฉียบพลันนั่นเองนะครับนะมันก็เลยอาจเกิดอาการแพ้นะครับผมเดี๋ยวไปดูนะลักษณะของอาการแพ้รุนแรงนะครับก็คืออาการแพ้รุนแรงชนิดแอนาฟิแล็กซิสนะฮะสามารถเกิดอาการดังต่อไปนี้นะครับก็คือว่ามีอาการตั้งแต่สองข้อขึ้นไปนะครับหนึ่ง ระบบผิวหนังหรือเยื่อบุผื่นลมพิษคันผื่นแดงมีอาการบวมของปากลิ้นและเพดานอ่อนครับผมสองคือระบบทางเดินหายใจคัดจมูกน้ำมูกไหลเสียงแหบหอบเหนื่อยหายใจมีเสียงหวีดและเสียงอีดตอนหายใจเข้าสามระบบทางเดินอาหารปวดท้องคลื่นไส้และอาเจียนนะครับผมสี่ความดันเลือดลดลงหรือการทำงานของระบบต่างๆล้มเหลวเช่นเป็นลมอุจจาระปัสสาวะราดนั่นเองนะฮะถ้ามีสองข้อนะครับที่อยู่ใน ที่กล่าวมาข้างต้นนะให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยนะครับวิธีดูแลเบื้องต้นนะครับก็คือหนึ่งหากมีอาการเวียนศีรษะหรือหน้ามืดให้นอนราบลงนะฮะห้ามลุกขึ้นยืนเร็วๆนะฮะสองถ้าหายใจไม่สะดวกให้นั่งเอนตั้งศีรษะสูงนะฮะสามคือรีบไปพบแพทย์ติดต่อหนึ่งหกหกเก้าโดยด่วนเลยนะครับผม บัลลิขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผมโอเค